การ Copy ข้อมูลดอกนะครับ ไปที่ Toolpath ไปที่ To Database การ Copy ได้นั้นจะต้องเป็นดอกชนิดเดียวกันนะครับ จะต้องเป็นดอกชนิดเดียวกัน อย่างเช่นอ่ะผม Copy End Mill ให้ดูนะครับ เลือกนะครับ กด Copy แล้วเลือกมา หนึ่ง ตัวนะครับ กด Edit นะครับ ตั้งชื่อใหม่ สมมติดอกนี้เป็นเดิมเป็นขนาด สามจุดหนึ่งเจ็ดห้า ผมจะเปลี่ยนเป็น สอง มิลนะครับ ผมตั้งชื่อใหม่เป็น สอง มิล นะครับ ใส่ diameter ใหม่ก็คือขนาด สอง มิลนะครับ ดูเรื่องความความเหมาะสม ผมเอา step down เป็น สอง มิลเท่ากันนะครับ ดูเรื่องของความเหมาะสมของรอบนะครับ ของความเร็วนะครับ ของความเร็วในการแทงเข้าไปในเนื้องานนะครับ ถ้าเรียบร้อยกดโอเค จบนะครับสำหรับ End Mill ต่อไป ลองเป็น V-bit บ้างนะครับ V-bit นะครับ ผม Copy เลือกมาหนึ่งตัวกด Edit สมมติเปลี่ยนขนาดนะครับ เปลี่ยนเป็นที่ หกสิบ องศาแล้วก็ขนาด สามสิบสอง มิลนะครับอ่ะลองดูนะครับอ่ะผมตั้งชื่อใหม่เป็น หกสิบ ดีกรีนะครับ ขนาด สามสิบสอง นะครับ อ่ะ diameter ก็ต้องเป็น สามสิบสอง นะครับอ่ะองศาก็เป็น หกสิบ นะครับอ่ะต่อไปเราก็มาดูเรื่องของความเหมาะสมนะครับ Step down ผมยังให้เป็น สิบ เหมือนเดิมนะครับ Step over ผมให้เป็น หนึ่ง นะครับอ่า Spindle Speed ผมยังให้ หมื่น รอบเหมือนเดิมนะครับอ่า Feed Rate ผมให้เท่าเดิมนะครับ Punch Rate ผมให้เท่าเดิมกดโอเค นะครับอ่ะต่อไปเป็น Taper Ball Nose บ้างนะครับอ่ะกดนะครับเลือก Copy นะครับอ่าเสร็จแล้วก็กด Edit นะครับอ่ะผมตั้งใหม่นะครับสมมติเป็นขนาด สามจุดหนึ่งเจ็ดห้า บ้างนะครับ นะครับ R เป็นอ่า R เป็น ศูนย์จุดห้า แล้วกันนะครับ อ่าคมตัดยาว R ศูนย์จุดห้า คมตัดมันจะยาว ถ้ามาจากโรงงานก็คือ สิบห้าจุดห้า นะครับ อ่ะคราวนี้โอเคมาใส่บ้างนะครับ diameter เป็น สามจุดหนึ่งเจ็ดห้า องศาจะพึ่งพักไว้ก่อนนะครับ องศาเราไม่รู้อ่า R R ศูนย์จุดห้า นะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูค่า C คือความยาวของคมดอกนะครับ คมตัด อ่ะเรารู้แล้วว่าคือ สิบห้าจุดห้า เรามาใส่องศาให้มันได้ค่า C เนี่ยคือ สิบห้าจุดห้า อ่ะผมลองใส่สุ่มไปก่อนนะครับ ห้า ก่อน ห้า ยังยังสั้นไปนะครับ เหลือ สี่ อ่ะสี่ยาวไปอ่ะสมมติ สี่ จุด สี่จุดสอง แล้วกัน โอเคนะครับ สี่จุดสอง นะครับ ได้ความยาวคมตัดประมาณ สิบห้าจุดสองเก้า ห่างกันนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับอ่ะ สี่จุดสองห้า แล้วกัน อ่ะ สี่จุดสอง อ่ะผมเอา สี่จุดสอง เอาใกล้เคียงนะครับ อ่ะ step over ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกต้อง spindle ผมเพิ่มให้เป็น สองหมื่นสี่พัน เพราะปลายของเขาข้างล่างเล็กนะครับ ปลายเล็ก เดี๋ยวมันจะหัก ต้องเอารอบเพิ่ม ครับ feed rate เท่าเดิม plunge rate เท่าเดิม กดโอเค กดโอเคนะครับ เรียบร้อย